สวัสดีเพื่อนๆชาว notebookspec นะครับผมวันนี้เรามาพบกับอุปกรณ์ gaming จาก Tsunami นะครับกันอีกหนึ่งครั้งนะครับกับเมาส์ 2 ตัวที่ผมเรียกได้ว่าสำหรับโปรเกมเมอร์หรือว่ากลุ่มเกมเมอร์ที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับจุดเด่นของมันก็คือเรื่องของราคาประหยัดนะครับฟังก์ชันการใช้งานที่เรียกได้ว่าจัดจ้านนะครับไม่แพ้เมาส์แบรนด์ดังๆเลยทีเดียวนะครับทั้งตัว GM 502 นะครับฝั่งนี้นะครับแล้วก็ GM 508 ฝั่งนี้ส่วนฟังก์ชันประสิทธิภาพการใช้งานจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ มาเริ่มต้นกับตัวเมาส์ Tsunami GM 502 นะครับ ชื่อเต็มๆก็คือ Tsunami GM 502 8D PUBG 4000 DPI Gaming Mouse นะ <laughs> ชื่อไม่ใช่ นะครับ โอเคเราเรียกว่า GM 502 แล้วกันนะครับ มาถึงกล่องนะครับ กล่องก็หน้าตาเรียบๆนะครับ มีตัวหน้าตาเมาส์ปกติเลยนะครับ โชว์ชัดเจนชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็สำคัญก็คือมีไฟ RGB การันตีอยู่ 7 สี 7 แสงนะครับ สามารถเปิดได้นะ เหมือนเมาส์ gaming แพงๆเลยนะครับ ชิงไม่มีเมาส์ อ๋อมันอยู่นี่นะครับ ที่สำคัญนะครับ Tsunami จุดเด่นของเขาก็คือมีกล่องคู่มือภาษาไทยให้นะครับ เพราะฉะนั้นเกมเมอร์แบบอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องภาษาอังกฤษก็สามารถอ่านสังเกตข้อมูลต่างๆ ได้อย่างชัดเจนนะครับผม โอเค มานะครับ เมาส์ตัว GM 502 นะครับ ก็จะคล้ายๆกับที่ทีมงานเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ฟังก์ชันของมันออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมเป็นหลักนะครับสำหรับโปรแกรมเมอร์หรือเกมเมอร์แบบระดับ starter นะจุดเด่นของมันนอกจากเรื่องการออกแบบก็คือฟังก์ชันที่ออกแบบมาเพื่อเกม PUBG โดยเฉพาะนะครับ ก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ 3 ปุ่ม G7 G6 G5 นะครับ ที่ปกติเนี่ยถ้าเราไม่เล่นเกม PUBG เนี่ยเราสามารถปรับเป็นปุ่ม macro อื่นๆได้ เช่นปุ่มซูม ปุ่ม sniper อื่นๆนะครับ แต่ถ้าเป็น PUBG ปุ๊บเนี่ย3ปุ่มเนี้ยจะเซตให้อัตโนมัติเลยว่าเป็นฟังก์ชันการใช้งานอย่างไร เช่นเรื่องของการใช้ med kit นะครับ ปืนลดแรงถีบ หรือการที่ auto run ปกติเรากดคีย์บอร์ดนะครับอันนี้เราสามารถกดที่เมาส์เลยก็สะดวกขึ้นนะครับผม วัสดุตรงนี้นะครับก็จะเป็นวัสดุกันลื่นนะครับเห็นว่าจะเป็นสักๆตรงนี้นะครับกันลื่นนะครับ ช่วยให้ จับได้กระชับมือนะครับ ปุ่มนี้นะครับก็ด้านบนจะมี 2 ปุ่มเพิ่มนะครับ ปรับ macro ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าฟังก์ชัน basic พื้นฐานก็คือการปรับ DPI ให้ตัวเมาส์นะครับ สามารถปรับแต่งเพิ่มลดนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ มีไฟแสดงสถานะอยู่ว่าตอนนี้ DPI เท่าไหร่แล้วนะครับ ซึ่ง basic มันเขาจะปรับให้ 4 ระดับอยู่แล้ว ถ้าต้องการใช้งานเปลี่ยนเป็น DPI ที่ละเอียดขึ้น หรือห่างมากขึ้น สามารถใช้ในโปรแกรมได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนั้นก็จะมีตัวไฟ RGB นะครับ จะมีตัวโลโก้นะครับ Tsunami ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปุ่ม scroll เมาส์นะด้านล่างนะครับ เกือบลืมพูดเลยนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันที่เป็นตัว โลหะนะครับ จะเห็นว่ามีโลหะ 3 ชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าใช้บนพื้นผิวแล้วจะเกิดการไม่ลื่นหรือว่า มันจะพังเร็วนะครับ ตัวนี้การันตีเลยว่าสามารถใช้งานได้ยาวนานแน่นอนนะครับสำหรับตัวเมาส์ GM 502 ตัวนี้ครับ มาถึงเมาส์ตัวที่ 2 นะครับ กับ GM 508 ชื่อเต็มๆก็คือ GM 508 Macro Key Gaming Mouse นะครับ ตัวกล่องขนาดกระทัดรัดครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่มาก ก็มีหน้าตาโชว์อย่างชัดเจนแล้วว่าเป็นเมาส์ระดับยานอวกาศนึกถึง Transformer นะครับ ฟังก์ชันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวจริงจะเป็นยังไง นอกจากนั้นก็จะมีฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟ RGB เรื่องของฟังก์ชันปุ่มเกมสำหรับเกม FPS นะครับ 3200 DPI ฟังก์ชัน 8D นะครับ แล้วก็ 125 Hz มีฟังก์ชัน macro นะครับ แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยมีภาษาไทยกำกับอยู่นะครับ อ่านได้อย่างชัดเจนไม่ต้องห่วงว่าไม่เข้าใจนะครับ โอเค มาถึงตัวเมาส์กันก่อนเลยนะครับ เมาส์ GM508 ตัวนี้เรียกได้ว่าการออกแบบระดับ Transformer นะครับ จะเห็นว่าฟังก์ชันตัวเมาส์เนี่ยออกแบบได้แยกชิ้นส่วนกัน มันมีเหตุผลของมันครับ อย่างเช่นตัวฐานก่อนนะครับ ที่มีไฟ RGB นะครับ จะมีไฟ RGB ที่แกนฐานตรงนี้นะครับและที่สำคัญก็คือการที่เขาถอดฟังก์ชันตัวนี้มันมีประโยชน์อยู่ 2 ประการก็คือช่วยในการระบายอากาศ เวลาถ้าจะเป็นเมาส์ทั่วไปเนี่ย เวลาเราวางเข้าไปนะครับ มันจะตรงนี้มันจะทึบนะฮะแต่ตัวนี้เมาส์จะมีการถอยออกมาเพื่อให้จับได้กระชับมือ แล้วก็มีอากาศถ่ายเทอยู่ด้านล่างนะครับ ไม่รู้สึกอับนะฮะ ประโยชน์ที่ 2 ก็คือมันสามารถปรับน้ำหนักได้ นะครับหลายคนจะงงว่ามันปรับน้ำหนักได้ยังไงนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เหมือนเหรียญนะครับ เหรียญ มีทั้งหมด 4 เหรียญนะครับ 6 กรัมนะครับ อาจจะดูดิบๆนิดนึงนะครับ แต่ผมว่ามันก็สะดวกดีนะ แล้วก็แค่สมมติอยากเพิ่มน้ำหนักก็ใส่เข้าไปนะครับ วัสดุตรงอื่นนะครับ ก็ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นวัสดุที่ผิวที่หยาบๆนะครับ ลูบๆก็สนุกดีนะ กันลื่นได้ด้วยนะครับ และช่วยให้จับกระชับมือโดยที่แพนตรงนี้จะโผล่ขึ้นมานะครับ ตรงฐานพอสมควรนะ ปุ่ม macro นะครับ จริงๆทั้งหมดมาทั้งหมดบนเมาส์ทั้งหมดนี้ทั้งหมด 8 ปุ่มนะครับ แต่ macro จริงๆมีอยู่ 5 ปุ่มก็คือปุ่มตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นปืน auto นะครับ เรากดตรงนี้เราจะสามารถยิงรัวได้นะครับ ก็คือกดค้างแล้วยิงรัว แต่ตรงนี้จะเป็นซิงเกิลนะครับ basic นะครับคือถ้าเราไม่เซตอะไรตรงนี้ปุ่มนี้จะเป็นซิงเกิลเวลาเรากดก็ตึ๊กตึ๊กตึ๊กมันก็จะยิงทีละแป๊กแป๊กแป๊กสำหรับปุ่มพวก sniper หรือปืนไรเฟิลหรือว่าเราต้องการยิงแค่แบบลองหยอดดูนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ นอกจากนั้นก็ปุ่ม back forward ตรงนี้ก็สามารถเซตได้นะครับ ด้านบนนะครับจะมี 2 ปุ่มก็คือปุ่มตัว DPI นะครับ ด้านบนตัวนี้ที่เป็นรูปคนวิ่งนะครับ ด้านล่างที่เป็นปุ่มตัว T อันเนี้ยถ้าเป็นฟังก์ชัน basic เดิมๆก็คือการ back กลับมา Windows นะครับ ก็คือ นึกง่ายๆสำหรับกลุ่มที่คนเล่นเกมอยู่เล่นเกมในที่ทำงานนะครับ เราต้องกด Alternate Tab เพื่อกลับมาหน้าหลัก แต่เรากด T ตัวเนี้ยจะกลับมาหน้า Desktop เลยนะครับ ไว้สำหรับซ่อนเจ้านายเวลาไม่อยากให้เขารู้ว่าเราเล่นเกมนะ ฟังก์ชันประหลาดมากนะครับไฟ RGB นะครับ อย่างที่เกริ่นไปแล้วก็คือจะมีตัวด้านล่างนะครับ นี่เลยลากเป็นเส้นตรงมานะครับ ตรงนี้เลยนะด้านล่างนะครับจะมีส่วนผสมของเรียกได้ว่าพลาสติกกับโลหะนะครับ แกนกลางจริงๆตรงนี้จะเป็นโลหะนะครับ ก็ช่วยเพิ่มความแข็งแรงด้วยนะครับ เวลาเราจับแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แตกหรือไม่หักนะครับ มาแนะนำส่วนของสายนะครับ ผมจับเทียบเลยทั้งคู่นะครับ ก็คือจะมีตัว GM 502 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายยางธรรมดามาตรฐานนะครับ อยู่ตรงกลางนะ ส่วน GM 508 นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสายถักนะครับ ตำแหน่งจะอยู่ที่เรียกได้ว่าตำแหน่งค่อนข้างลงตัวนะครับ คือไม่ค่อยเกะกะไม่อยู่ตรงกลางมากนะครับผม โอเค ฟังก์ชันการเล่นเกมต่างๆ ของตัว GM 508 และ GM 502 จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปชมกันเลย มาทดสอบ GM 502 เมาส์ gaming ตัวนี้กันอีกสักหนึ่งเกมนะครับ นอกจากตัวเกม PUBG ที่เมาส์ออกแบบมาพิเศษแล้วนะครับ เกมอื่นๆก็สามารถใช้งานได้อย่างตัวนี้ผมลองทดสอบกับ Overwatch นะครับ ปุ่มมาโครถ้ากรณีที่เราไม่ได้ตั้งค่าเพิ่มเติมก็จะเป็นปุ่มยิงได้เหมือนกันนะครับ เหมือนเรากดเมาส์ซ้ายนะครับ แต่นอกนั้นถ้าอยากจะใช้งานเช่นการพุ่งชนการอื่นๆอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถตั้งได้ในโปรแกรมเลยนะครับ นี่นะครับ feel ถ้า feel ลองใช้งานก็เรียกได้ว่าลื่นไหลนะครับ เมาส์ไม่แข็งเกินไปนะครับ นิ่มกำลังดีนะครับ แล้วก็สำหรับมือใหญ่อย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างลงตัวนะครับ ไม่เมื่อยนะครับ จับได้กระชับมือยิ่งนักนะครับและนี่คือตัวเมาส์ตัว GM 502 ครับผม มาถึงเมาส์ตัว GM 508 นะครับ เมาส์อวกาศตัวนี้นะครับ จากการทดสอบการใช้งานเล่นเกมนะครับ อย่างตัวนี้ผมลองทดสอบกับ Overwatch นะครับ เล่นได้นานๆโดยที่ไม่รู้สึกอับนะครับ เพราะว่าการออกแบบที่ จะมีช่องว่างระหว่างตัวอุ้งมือนะครับ ช่วยให้สามารถใช้งานได้โดยไม่อับนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจับได้กระชับมือนะครับ แม้จะมือใหญ่อย่างผมก็สามารถจับได้กระชับประมาณนึงเลยทีเดียว เพราะว่าด้านข้างที่มันแผ่ออกมาเยอะนะครับ ตัวน้ำหนักก็สามารถปรับแต่งได้ แต่ผมใช้น้ำหนักเดิมๆนะครับ ที่ใส่เข้ามาตัวมีตัวสีแท่งนะครับ ตัวสี่เหลี่ยมนั่นเองนะ ก็จะเหมาะมือนะครับเนี่ยดู ก็ถือว่าลงตัวนะครับ แล้วก็มีปุ่มต่างๆ มาโครที่สามารถปรับแต่งได้นะครับ อย่างตัวนี้ก็นะครับ ปุ่มอันนี้ปุ่มใกล้มือสำหรับตัวต่อยนะครับ แรกๆอาจจะรู้สึกแข็งๆนิดนึงนะครับ แต่จะใช้งานไปเนี่ยจะรู้สึก ได้โอเคขึ้นนะครับ อาจจะต้องปรับนิดนึง แต่ว่ารวมๆนะครับ ถือว่าเป็นเมาส์ที่ออกแบบได้อย่างลงตัวนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานครบครันนะครับ ปรับแต่ง DPI ได้เยอะด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เมาส์ตัว GM 508 ครับผม มาต่อกันครับ การทดสอบของเกม PUBG กับเมาส์ตัว GM 508 เมาส์อวกาศตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกเหมือน Overwatch อะไรครับ การใช้งานต่อเนื่องยาวนาน ไม่มีอับนะครับ การลื่นไหลนะครับ เรียกได้ว่าลื่นไหลดีทีเดียวนะครับ การขยับลองขยับดูหน้านะครับ smooth เมาส์ค่อนข้างนิ่งนะครับ ถือว่านิ่งปุ่มอาจจะแข็งไปนิดนึง แต่ว่าอาจจะปรับตัวได้อยู่นะครับ ขยับคิวได้นะครับ ลักษณะเมาส์เวลาถ้าเราถ่วงน้ำหนักหนักๆเนี่ยเมาส์จะนิ่งมากนะ แม้จะเราจะขยับไวแล้วก็สามารถส่องได้ด้วยความรวดเร็วนะครับ ถ้าเราเจอศัตรูมาก็สามารถยิงได้ ยิงล่อมาเลยนะครับ ปุ่ม macro นะครับสามารถปรับแต่งได้นะครับ เป็นซิงเกิลเป็น macro ต่างๆนะครับ ที่สำคัญคือตัว GM508 ตัวนี้มีหน่วยความจำภายในนะครับ ถ้าเราเซตไว้กับตัวเมาส์แล้วเนี่ย เมาส์จะจำค่าที่เราเซตไว้นะครับ เราไปเสียบใช้งานเครื่องอื่น ก็สามารถใช้งานปุ่ม macro เหมือนอย่างที่เราตั้งค่าไว้ได้เลยนะครับผม โอเคปั๊บปาล่าล่าปั๊บปานะครับ จะเจอใครไหมนะครับ เอ้ยเอ้ยเนี่ยอาจจะเฮ้ยอาจจะเฮ้ยอาจจะเฮ้ยเจะเฮ้ยอาจจะเฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ยใครวะอ้อคิวเฉยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว GM508 ครับผม เรามาต่อกับเมาส์ตัว GM502 นะครับ จากเมื่อสักครู่ที่เราเซตตัว GM508 ไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น GM502 เนี่ยออกแบบมาเพื่อเกม PUBG โดยเฉพาะนะครับ การเก็บการใช้งานต่างๆ ปุ่ม macro นะครับ เรียกได้ว่าสะดวกนะครับ มีปุ่ม Healing นะครับ เราสามารถกดที่เมาส์เพื่อใช้ med kit ได้เลยนะครับ ปุ่ม auto run นะครับ แล้วก็ปุ่มตัวลดแรงถีบของปืนนะครับโอเค มี 3 ปุ่มหลักๆ คือเราสามารถกดค้างตัวคลิกซ้ายแล้วก็ปุ่ม scroll เพื่อเปลี่ยนโหมดได้ทันทีเลยนะครับ สะดวกมากเลยสำหรับสายที่ต้องการเล่นเกม PUBG ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับเมาส์ตัว GM502 อันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเจอด้อมๆมองๆก่อนได้เจอใครไหมนะ feeling การใช้งานนะครับ เมาส์ขนาดใหญ่สามารถจับได้กระชับมือนะครับเต็มไม้เต็มมือนะแล้วก็เรื่องของความลื่นไหลในการสั่งงานนะถือว่าลื่นไหลทีเดียวแม้ข้างล่างจะเป็นโลหะนะครับ แต่ก็ไม่ได้หนักมากเกินไป แล้วก็ไม่ได้ทำให้ตัวเมาส์ฝืดนะครับ ก็สามารถใช้งานลื่นไหลได้อย่างลงตัวนะครับสำหรับเกมไม่ว่าจะเป็น PUBG หรือเกมอื่นๆก็เล่นได้ลงตัวนะครับโอเคนะครับเมื่อกี้เก็บไป1คิวแล้วโอเคไปเราไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อเราจะเจอใครไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นน่ะวงมาบีบอ๋อบีบวงอยู่ข้างๆเองครับไปนี่ปุ่ม auto run เลยนะครับไปนะครับใช้งานสะดวกนะครับมีปุ่ม auto run เนี่ยไม่ต้องแทบไม่ต้องใช้คีย์บอร์ดเลยนะครับคีย์บอร์ดมีหน้าที่แค่กด reload กัดซ้ายขวานิดหน่อยนะครับก็สะดวกขึ้นนะโอเคครับก็ feeling การใช้งานเรียกได้ว่าเล่นเกมได้นะครับ kill ได้ดีด้วยนะครับก็เหมาะกับท่านที่ต้องการเมาส์ราคาคุ้มค่านะครับที่เรียกได้ว่าไม่แพ้เมาส์ gaming ระดับเทพเลยครับผมจากการทดสอบเล่นเกมของทีมงานนะครับทั้งตัว GM 502 นะครับแล้วก็ตัว GM 508 นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเมาส์ที่ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมได้อย่างลงตัวนะครับผมมาแนะนำตัว GM 502 ก่อนนะครับ GM 502 จะเหมาะกับคนที่ต้องการเล่น PUBG เป็นหลักนะครับด้วยปุ่ม macro พิเศษนะครับแล้วก็ขนาดมือที่อาจจะต้องใหญ่นิดนึงนะครับเพราะเมาส์ค่อนข้างใหญ่ตัวนี้นะครับก็จะช่วยให้จับได้กระชับมือสำหรับกลุ่มที่มือใหญ่เช่นผมนะครับผู้ชายคุณสุภาพบุรุษหลายๆท่านก็ผมว่าจะเหมาะกับตัว GM 502 ตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับ ส่วน GM508 นะครับจะเหมาะกับคนที่อาจจะเป็นมือเล็กนิดนึงหรือว่าต้องการเมาส์ที่เป็นฟังก์ชันไม่เหมือนใครนะครับอย่างเช่นตัวฟังก์ชัน macro นะครับที่สามารถตั้งค่าได้แล้วก็มีหน่วยความจำภายในด้วยเวลาเราเซตเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานเครื่องอื่นได้นะครับนอกจากนั้นก็มีฟังก์ชันไฟ RGB ปรับน้ำหนักได้ก็จะเหมาะกับกลุ่มคนที่ต้องการฟังก์ชันจัดจ้านมากกว่าแล้วก็ ขนาดมืออาจจะเล็กกว่านั่นเองนะครับผม สำหรับราคานะครับทั้ง2ตัวเรียกได้ว่าราคาคุ้มค่ามากเลยนะครับสำหรับตัว GM 502 ตัวนี้ราคาอยู่ที่399 บาทครับส่วนตัวนี้ GM 508 อยู่ที่ราคา299 บาทเท่านั้นนะครับทั้ง2ตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ LAZADA SHOPEE แล้วก็ JD Central นะครับผม ใครสนใจตัวนี้สามารถไปสั่งกันได้เลยตอนนี้นะครับมีของแล้วนะสำหรับวันนี้ทีมงานขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันด้วยสวัสดีครับ